แฟนๆประทับใจหลังญาญ่า อุรัสยาตอบกลับสาวน้อยที่ขอถ่ายรูปแบบนี้ เป็นนางเอกขวัญใจของแฟนคลับทุกช่วงทุกวัยก็ว่าได้ค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยา เพราะไม่ว่าใครๆนั้นก็ต้องตกหลุมรักทั้งสาวใหญ่สาวน้อย อย่างล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาญาญ่าและณเดชน์นั้นได้ไปออกงานอีเวนท์คู่กัน ซึ่งหลังจากที่สาวญาญ่านั้นอยู่ด้านหลังเวทีก็มีแฟนคลับตัวจิ๋วตะโกนเรียกชื่อเธออย่างดังเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะขอถ่ายรูปคู่ และญาญ่านั้นก็ตอบกลับแบบน่ารัก หลังจากที่ญาญ่านั้นได้ขึ้นไปถ่ายรูปรวมบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงคิวสาวน้อยที่จะได้ถ่ายรูปคู่กับพี่ย่าและพี่ณเดชน์ เรียกได้ว่าช็อตนี้นั้นสร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ